สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ ดวงนายกคนที่สามสิบเอ็ด โหรวสุทำนายดวงชะตานายก ตำแหน่งของดาวจันทร์และพฤหัสในเรือนราหู ทำให้เป็นคนคิดอะไรแบบนอกกรอบ แต่ถ้าผลงานนายกแก้ปัญหาเศรษฐกิจ รัฐธรรมนูญไม่ได้ภายในต้นปีหน้า ตามดวงเมืองรัฐบาลอาจจะอยู่ครบวาระไม่ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพจ เฟซบุ๊ก โหรวสุ นักโหราศาสตร์ที่มีคนติดตามในเพจกว่าแสนคน ได้ทำนายดวงชะตา นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดของประเทศไว้ดังนี้ ดวงนายกคนที่สามสิบเอ็ดของประเทศไทย ซึ่งไม่ทราบเวลาตกฟาก และยังเกิดในประเทศสหรัฐอเมริกา เลยทำนายได้เพียงแค่นิสัยและความสามารถ แต่ผลกระทบของดวงเมืองและเรื่องในอนาคตจะไม่สามารถทำนายได้ตรงนัก ดวงชะตานี้ถ้าดูตามตำแหน่งดาวในพื้นดวงแล้ว จุดจะอยู่ที่การมีดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งเกษตร และมีดาวจันทร์พฤหัสเล็ง ซึ่งเรียกว่าเกือบจะได้เกณฑ์ จันทรุสุริยา เหมือนดวงผู้เป็นพ่อ ถ้าดาวทั้งหมดไปอยู่ในราศีทวาร แต่เนื่องจากเจ้าตัวนั้นเกิดในสหรัฐอเมริกา ที่ดวงเมืองสหรัฐเป็นราศีกุมดังนั้นถือว่าจะได้เกณฑ์ จันทรุสุริยาแบบอ้อม คือจะได้มี จับพลัดจับผลู รู้จักคนมีชื่อเสียง มีคนหนุนนำให้ทำงานใหญ่ ในขณะเดียวกันความมีหน้ามีตาในสังคมก็จะได้จากบริวารรอบข้างมากกว่าผลงานของตัวเอง ซึ่งจะแตกต่างจากคนที่ ดวงมีเกณฑ์จันทรุสุริยาแท้ๆ ที่จะทำงานด้วยตัวเองไม่ต้องพึ่งพาใครมาก และมีคนนับถืออยากคบหามากกว่า ประสบความสำเร็จจากสิ่งที่ตัวเองนั้นทำด้วยตัวเอง นอกจากนี้ตำแหน่งของดาวจันทร์และพฤหัสในเรือนราหู ยังทำให้เป็นคนคิดอะไรแบบนอกกรอบ มีความหลากหลายแนวในการทำงาน และการเจรจาแบ่งผลประโยชน์ ซึ่งคนที่มีดาวแบบนี้ มักจะเป็นนักล็อบบี้ยิสต์ที่เด่น และเป็นผู้บริหารที่ดี ที่ทำงานและลูกน้องบริวารนิยมชมชอบ เพราะ balance ให้ผลประโยชน์อย่างเท่าเทียม จุดเด่นดวงอีกส่วนหนึ่งคือ ตำแหน่งของดาวอาทิตย์และราหูที่ได้เกณฑ์มีอำนาจบารมี แบบไม่ต้องเหนื่อย และมีโชคที่เหนือกว่าคนที่ดวงดีทั่วไป และทำให้มักจะได้มีโอกาสเข้าไปทำงานใหญ่ มีคนที่คอยช่วยเหลือให้ประสบความสำเร็จโดยไม่ต้องตั้งต้นหรือลงมือทำอะไรให้ตัวเองนั้นลำบากเหมือนกับดวงปกติ แต่ข้อเสียของดวงชะตานี้ก็มี คือดาวพุธในราศีกรกฎ ซึ่งในทางโหราศาสตร์ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ไม่ค่อยดี คนที่มีดาวพุธอยู่ตำแหน่งนี้ เพราะมักจะเป็นคนพูดมาก ขี้บ่นเพ้อเจ้อ และไม่ค่อยระมัดระวังคำพูดของตัวเอง เดือดร้อนเพราะคำพูดของตัวเองบ่อย แม้ว่าจะไม่ใช่คนปากเสียปากร้าย แต่ก็จะมีปัญหาเพราะคำพูดแบบที่ตัวเองนั้นเคยชินพูดประจำหรือพูดเล่นๆแบบไม่ได้คิดอะไร คำทำนายโหรฟองสนานจมรจันทร์ ปีแห่งการปฏิวัติเศรษฐกิจ รัฐบาลยังเหนียว ฝ่ายค้านสายแข็ง คำทำนายของโหรฟองสนานจมรจันทร์ แม่หมอสมัครเล่น เผยดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บ้านเมืองอยู่ในโหมดปฏิวัติเศรษฐกิจ เรื่องร้ายอย่างกวนเมืองให้ระส่ำ โดยภาพดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์และดาวทักษาจรสำคัญปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พฤหัสบดีจรวงเล็บห้า เดินในราศีเมษตั้งแต่ต้นปีถึงย้ายเข้าราศีพฤษภตั้งแต่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงสิ้นปี พระราหูจรวงเล็บแปด เดินในราศีมีนตั้งแต่ต้นปีถึงเริ่มเป็นกาลกินีจรตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระเสาร์จรวงเล็บเจ็ด เดินในราศีกุมตั้งแต่ต้นปีถึงสิ้นปี วงเล็บมีเดินผิดปกติ พระมฤตยูจรวงเล็บศูนย์ เดินในราศีพฤษภมีเดินผิดปกติ ตั้งแต่ต้นปีถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมืองยังตกภูมิราหูวงเล็บแปด ถึงพฤหัสบดีวงเล็บห้า เป็นกาลกินีจร ถึงพระจันทร์วงเล็บสอง เป็นสีจร ระหว่างวันเกิดเมือง ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงสิ้นปี เมืองอายุเต็ม สองร้อยสี่สิบสอง ย่าง สองร้อยสี่สิบสาม ปี ทักษาจรตกภูมิศุกร์ วงเล็บหก ถึงพระอังคาร วงเล็บสาม เป็นสีจร พระราหูวงเล็บแปด เป็นกาลกินีจร ทำนายว่าตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปรากฏการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในเมืองรัตนโกสินทร์ดังนี้ เรื่องร้ายที่ต้องจับตาตลอดปีมีโอกาสเจ็บหมู่ตายหมู่ เสียหายวิบัติฉับพลัน เศร้าเสียใจในวงกว้าง จะเกิดเป็นระลอกละลอก ทั้งจากอุบัติเหตุร้ายแรง อาวุธปืน ระเบิด เลือด ไฟพิษ ควันพิษ เกิดได้ทั้งบนดินในน้ำ ลม อากาศ ไฟ ตัวอย่างคือการสังหารหมู่ สามสิบแปด ศพที่อำเภอนากลาง หนองบัวลำพู เมื่อ หก ตุลาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งรอบใหม่จะเกิดขึ้นเป็นละลอกละลอกปลายปี เกิดเหตุกราดยิงที่สยามพารากอน สถานการณ์จะซาไปก่อนจะเริ่มรอบใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมอปลายพรายกระซิบ เปิดดวงเมืองช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งเรื่องการเมือง น้ำท่วมภัยพิบัติ และวงการบันเทิง มีแววจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง ต้องไปดู สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมอปลายพรายกระซิบ หมอดูชื่อดัง ได้ไปเป็นแขกรับเชิญในรายการแฉ พร้อมเผยคำทำนายดวงเมือง สี่ เดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีรายละเอียดดังนี้ เรื่องน้ำท่วมตอนนี้น่ะ ยังหนักไม่สุด ตอนนี้ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วงเดือนตุลาคมจะหนักกว่านี้ สถานการณ์ในกรุงเทพจะน้อยกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ต่างจังหวัดจะสูงกว่า ตนนั้นจึงเตือนมาพักหนึ่งแล้วว่าให้เก็บของ ตอนนี้น้ำท่วมมาเกือบครึ่งทางแล้ว แต่ยังหลงเหลืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่คนไทยนั้นยังจะต้องเจออีก ไม่ใช่แค่น้ำฝน แต่เป็นน้ำที่มาจากที่อื่นด้วย แต่ที่ตนมองว่าน่ากลัวก็คือ ดินถล่ม ไม่อยากให้เกิด เพราะถ้าเกิดปีนี้จะน่ากลัวมาก เดี๋ยวเร็วๆนี้น่ะ จะมีอีก เน้นภาคเหนือกับจังหวัดกอไก่ที่มีเขื่อน มีภูเขา ปีนี้หนักๆคือพระแม่ธรณีพิโรธ พระแม่คงคาด้วย ทั้งเรื่องของพลังของไฟ ปีนี้น่ะ ไม่ใช่มังกรธรรมชาติ แต่เป็นมังกรที่ทำให้ดินและน้ำมีปัญหา ตอนนี้คือพลิกตัวค่อนข้างแรง ใครไหว้สายพญานาค ปีนี้น่ะ ต้องไหว้ให้ดี เพราะเป็นองค์ที่ช่วยเกื้อหนุนไทย ช่วงปลายเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนเห็นว่าค่อนข้างหนัก ใกล้เคียงกับสึนามิ แต่ไม่ใช่สึนามิ คือเรื่องของปริมาณน้ำที่ขึ้นมาค่อนข้างสูง จะเป็นโซนทางใต้ปีนี้น่ะ เราจะโดนทั้งข้างบนและข้างล่าง ที่หนักอันนี้น่ะ คือที่ตนนั้นเห็น ไสยศาสตร์ล้วนๆ ไม่อิงวิทยาศาสตร์